สำหรับใครที่ตามไม่ทันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องประเด็นดราม่าในเวทีนางงามครับระหว่างมิสแกรนด์นะครับระหว่างคุณณวัฒน์และก็อดีตมิสแกรนด์อย่างน้ำเพชรอิสรีย์นะฮะเรื่องราวเป็นมาอย่างไรเกิดดราม่าอะไรขึ้นติดตามกับคมRecapครับเรื่องราวดราม่านี้นะฮะเกิดขึ้นหลังจากที่นางงามสาวอย่างน้ำเพชรอิสรีย์นี่แหละครับเธอได้เข้าไปประกวดในเวทีมิสขี้เมา 2024 ครับแน่นอนครับว่าส่วนหนึ่งนะฮะที่เธอถูกสัมภาษณ์นั้นครับซึ่งเธอได้ออกมาเปิดใจครับว่าอยากให้ทุกคนนั้นลบภาพเธอในฐานะของนางงามมิสแกรนด์นั่นเองครับเพราะที่ผ่านมานั้นนะฮะต้องใช้ความพยายามมากๆนะครับที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นกัน อยากให้ทุกคนนั้นเรียกชื่อเธอในนามว่าน้ำเพชรอิสรีย์ครับและนั่นแหละครับก็กลายเป็นบ่อกเกิดของดราม่าครับหลังจากที่คลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ครับทำให้บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะครับจากเวทีมิสแกรนด์นั้นไม่ขอทนครับออกมาอัดคลิปวิดีโอนะฮะผ่านทาง TikTok ครับและก็พูดถึงน้ำเพชรนั่นเองครับโดยณวัฒน์นะฮะออกมาบอกว่าน้ำเพชรเนี่ยทำแบบนี้นั้นไม่น่ารักเลยครับพร้อมกับออกประกาศครับที่ประกาศผ่านทางเพจของทางมิสแกรนด์นะฮะบอกว่าให้น้ำเพชรนั้นนะครับยุติการใช้ชื่อและก็คลิปต่างๆนะฮะให้ลบออกจากมิสแกรนด์ให้หมดครับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ลบหลังจากนี้นะฮะก็จะดำเนินการทางกฎหมายนั่นเองฮะซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะฮะทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ทำให้ชาวเน็ตและก็แฟนนางงามนั้นต่างวิจารณ์กันไปต่างๆนานาครับซึ่งเรื่องราวนั้นนะฮะก็มี 2 มุมมองครับที่คนให้ความเห็นกันเรียกว่าเสียงแตกเลยครับหลังจากนี้นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนะฮะติดตามกันได้ครับเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดฮะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ